สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมวันนี้พี่นกน้อยมีโปรนะคะ โปรจัดพิเศษให้ส่งท้ายวันปีเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่นกก่อนนะคะ โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะท่านผู้ชมโทรย้ำๆหน่อยนะคะบางทีพี่นกก็รับสายไม่ทันนะคะ วันนี้ปล่อยบอนสีสวยๆถูกมากมายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่นกบอกโปรก่อนจ้ะ
<laughs> โปรนะคะ โปรวันนี้นะคะพี่แมว
อืม
ห้าต้นส่งให้ฟรีค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ซื้อไม่ไม่ถึงห้าต้น
จ้ะ
นะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิม
อืม
เหมาเหมานะคะ
จ้ะ
อยู่ที่ห้าสิบบาท แล้วก็ปลายทางเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชมปลายทางคือเจ็ดสิบบาทถ้าโอนห้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อห้าต้นไปคือส่งฟรีเลยนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
โอ้ยวันนี้บอนสีพี่นกอ่ะสวยแล้วไซส์ของเขาเนี่ยท่านผู้ชมดูสิอย่างธาตุบางแก้วเห็นไหมคะไซส์นี่สวยมากนะคะแล้วก็กัดหน้าเต็มสีสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะเป็นธาตุบางแก้วนะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ต้นนี้ก่อนชินนะบัญชรค่ะท่านผู้ชมค่ะชินนะบัญชรกัดสีสวยมาแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้โหโปรนี้เป็นโปรพิเศษและถูกจริงๆท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะชินนะบัญชรเนาะกระถางละ
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกกระถางจ้า
อืม ร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมชินนะบัญชรเนี่ยเป็นบอนเก่าเรานะคะ
ค่ะ
สวยมากนะคะท่านผู้ชมสวยมากร้อยห้าสิบบาทโอ้โหวันนี้
มีอยู่หกกระถางค่ะพี่แมว
พอไหมเนี่ยเฉพาะชินนะบัญชรไม่พอแน่นอนนะมีหกกระถางนะคะ
<laughs>
เอฟซี
ค่ะ
นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อมาเป็นเกาะเกร็ด
ค่ะ
ด่างเหลืองมาแบบนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
ใบเขียวนะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปติดจะไม่ต้องไปตกใจพี่นกมันเขียวสองใบเลยไม่ต้องไปตกใจนะคะใบเขียวเนี่ยเขาเป็นใบที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงแล้วหลอดใหม่ออกมาเขาจะแทงเหลืองออกมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะอันนี้คือไม่ใช่ลุ้นด่างนะคะอันนี้คือละด่างแล้วนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ด่างแล้วนะนี่นะคะถ้าลุ้นด่างเราจะบอกว่าลุ้นด่างนะคะนี่คือด่างแล้วนะคะ
อือฮึ
สองร้อยห้าสิบบาทจ้า
จ้า
นี่นะคะต่อมาต้นนี้จ้า
ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าพรหมณีค่ะพี่แมว
ค่ะพรหมณีนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนกาบนะคะแล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะนี่ป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระถางละเท่าไหร่เอ่ย
กระถางละสองร้อยบาทจ้ะ
จากสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมลากเดินเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมขาลากเดินเต็มแล้วนะ
อือฮึ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ค่ะ สองร้อยถ้วนค่ะ
สองร้อยถ้วนนะคะป้าแมวชอบชอบเติมไปเรื่อยเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอฟซี อ่าสองร้อยถ้วนนะคะเอาเอาด้านริมก่อนจ้ะ
สองร้อยถ้วน ค่ะพี่แมว อ่า ด้านในนะคะ ในสุดเป็น
จ้า
อ่า เขาเรียกว่าอะไร จังหวัดสงขลาค่ะพี่แมว
จ้า
จังหวัดสงขลานะคะ ต้นละ กระถางละหนึ่งร้อยบาท
จ้า
ค่ะ มีสี่กระถางจ้า
โอ้ยสงขลาไซส์ใหญ่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี
ค่ะ
ต่อมาเป็นธาตุบางแก้วท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวชอบมากเลยนะคะธาตุบางแก้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์สวยๆหน้าสวยๆแบบนี้เลยกระถางเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าบางแก้ววันนี้ก็ปล่อยราคาพิเศษนะคะ
จ้า
อ่า ส่งท้ายปีนะคะ
จ้า
ให้กระถางละสองร้อยบาททุกกระถางจ้า
อืมสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะธาตุบางแก้วนะคะไซส์สวยๆแบบนี้นะ
จ้า ค่ะพี่แมว ค่ะ
ค่ะต่อมาด้านริมนี่ก่อนเอาเจ้าจักรพรรดิก่อนจ้ะ
เจ้าจักรพรรดิให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
จ้ะเจ้าจักรพรรดิเป็นบอนด่างนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทเอาข้างๆเจ้าจักรพรรดิอีกต้นหนึ่ง้
ขางๆเจ้าจักรพรรดิชื่อว่าแก้วมณีค่ะพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
แก้วมณีราคาต้นละสองร้อยบาท
จ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
จ้ะอันนั้นเบญจรงค์น้ำทอง
จ้ะ
นะคะสองร้อยบาท
ค่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้เพชรเกร็ดมณีนะคะ
จ้ะ
ราคาอ่าสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่
จ้ะด่างสวยๆเลยนะคะเพชรเกศมณีเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ต้น
ยอดมงกุฎ
อ่าต้นนี้ยอดมงกุฎนะคะ ให้ไปที่สองร้อยบาทจ้า
จ้ะ จ้ะไซส์ใหญ่แล้วด่างสวยนะคะมาต้นนี้ค่ะเรนูนครนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะพี่แมว
จ้ะ
เรนูนครนะคะ วันนี้ก็ให้ไปราคาพิเศษเท่ากับกอเกตนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
ต้นนี้จ้า
อ่าต้นนั้นเพชรติวานนท์นะคะ
จ้ะ
อ่าเพชรติวานนท์ให้สองร้อยบาทมีสองกระถางจ้ะ
จ้ะ
จ้า
นาคราช
พญานาคราชมีกระถางเดียวนะคะ วันนี้ให้ไปสองร้อยบาทจ้า
จ้ะ จ้ะอ่ะต่อมาต้นนี้จ้ะ
พญาขอมแดง
จ้ะ
พญาขอมแดงอันนี้หลุดจองค่ะพี่แมว
อ๋อหลุดจองเนาะอืมค่ะเพราะมี
ใช่หลุดจอง
เอฟ ซี ถามว่าแมวเหมือนกันเนี่ยของพี่นกน้อยไปหรือยังป้าแมวก็ตอบไปว่าไปแล้วอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะพอพอ
อ่ะตอนนี้หลุดจองนะคะเท่าไหร่เอ่ย
อ่าสองร้อยบาทค่ะ
จ้ะสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี โทรหาพี่นกเลยนะคะสวยมากนะคะพญาขอมแดงนะ
ค่ะ มีกระถางเดียวนะจ้า
จ้ะ เอาเอาต้นนู้นก่อนจ้า
ต้นในต้นในเรียกอ่าทวีลาภค่ะพี่แมว
จ้ะ
ทวีลาภหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
มีสองกระถาง
อ่ะต้นนี้จ้ะ
จ้ะ ต้นนั้น ลูกไม้
หงหงลูกไม้
หงดรุณ
จ้ะ
อ่าเป็นเป็นลูกไม้ผสมนะพี่มีกระถางเดียวหงดรุณเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อ่าหนูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมย้ำนะคะลูกไม้หงดารุณนะคะเหมือนแม่เลยนะสีสันนะ
สวย ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นปู่ขาวนะคะ เอฟ ซี ปู่ขาว
ค่ะ หลวงปู่ขาว
จ้ะมีสองกระถางนะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะคะกระถางเท่าไหร่เอ่ย
นะคะ หลวงปู่ขาวนี่หนูให้อ่ากระถางไหนก่อนดีคะพี่แมว
จะเอากระถางนี้ก่อนจ้ะ
กระถางนั้นเนาะ
จ้ะ
กระถางนั้นสองร้อยบาท
จ้ะอธิกัดสีแล้วจ้ะ
กัดสีแล้วก็คือสองร้อยห้าสิบ
จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซีนี่นะคะโอ้โหบอนสีสวยๆมากเลยนะคะวันนี้นะ
จ้ะ ค่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษเลย
ต่อมาต้นนี้จ้ะ
อ่า อะไรนะพี่แมวหนูก็
เทพอะไร
เทพสายลุง
จ้ะเทพสายลุง
เทพสายลุงนะคะ
จ้ะ
ให้กระถางละห้าร้อยบาท
จ้ะห้าร้อยบาทนะเทพอักษราด่างสวยๆแบบนี้เลยจ้า
เทพอัศรานะคะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะค่ะ
นะต้นนี้จ้ะ
ต่อไปเป็นเทพอมรินทร์นะคะพี่แมว
จ้ะ มีห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ยเทพอมรินทร์
เทพ เทพอมรินทร์นะคะ หนูปล่อยในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะวันนี้
จ้ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเทพอมรินทร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะต่อไปเป็นคุณหญิงจ้า
คุณหญิงนะคะ
จ้ะ
ให้ให้ราคาสองร้อยบาทค่ะ มีกระถางเดียว
จ้ะ หนุมานค่ะ
หนุมานอมพระพรา
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
จ้ะ
อ่า ต่อกันที่เสวตโลหิตค่ะพี่แมว
จ้า
อ่า กระถางละห้าร้อยบาท
จ้าต้นนี้เป็นบอนป้ายเลย
นะคะ บนป้ายสมบัติสยามนะคะ
สวยๆจ้า
มีกระถางเดียวเช่นเดียวกันค่ะ
จ้า
ให้สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะคะสมบัติสยามนะ
ค่ะ
ต่อมาต้นนี้ค่ะ
อันนี้เป็นตุลาการนะคะ
จ้า
ค่ะ มีมีกระถางเดียวค่ะพี่แมวห้าร้อยบาท
จ้าห้าร้อยบาทนะคะตุลาการนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาต้นไหนก่อนเลยต้นไหนไหนจ้ะ
ต้นใน
อ่ามีสามกระถาง
ศิลาเพชร
จ้า
ศิลาเพชรนะคะ
จ้า
มีสามกระถาง วันนี้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
จ้า ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมศิลาเพชรนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วข้างๆศิลาเพชรนะ
ข้างข้างศิลาเพชรเป็นจังหวัดสุโขทัย
จ้ะ
วันนี้ปล่อยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อ่า อันนี้เมืองใหม่ค่ะพี่แมว
จ้ะมีสามกระถาง
เมืองใหม่จะมีสามไซส์ใช่ไหม
จ้ะสามไซส์อ่ะ
อ่า สองไซส์นี้
อ่าไซส์นี้ก่อนจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้สองร้อย
จ้ะ
อันนั้นจะเป็นสองร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ ต่อกันที่เทพเทวา
จ้ะเทพเทวาป้ายจ้ะ
เทพ ค่ะ มีสองกระถางค่ะพี่แมว
จ้ะ
หนูให้กระถางละสองร้อยบาท
นี่นะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เทพเทวานะคะต้นนี้จ้า
ค่ะ อันนี้พรพระร่วงค่ะ
จ้า
เป็นไม้เก่านะคะ แล้วก็หายากเนาะ
จ้า จ้า
อ่า ให้ไปสองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาทนะคะพรพาล่วงนะ
จ้ะ อันนี้
ตุ๊กแกป่ะ
ตุ๊กแกค่ะพี่แมว
จ้ะตุ๊กแกก้านดำนะคะท่านผู้ชม
อืม ตุ๊กแกก้านดำ
ไซส์สวยแล้วนะคะเท่าไหร่เอ่ย
ตุ๊กแกก้านดำนะคะ ให้ไปค่ะวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี โอ้โหสวยมากนะคะนี่
มีสองกระถาง
นะคะโอ้อันนี้สวยจริงๆนะ
ค่ะ ตุ๊กแกก้านดำนะคะ มันมี
ต่อมาต้นนี้
ค่ะ อันนี้ขุนไกร
จ้ะ
ขุนไกรมีสองกระถางเช่นเดียวกันนะจ๊ะ
จ้ะ
ให้กระถางละสองร้อยบาทค่ะพี่แมว
โอ้ป้ายสวยมากนะคะขุนไกรนะ
ค่ะ
สิเศรษฐีสุพรรณ
อ่า เศรษฐีสุพรรณ
จ้ะ
เศรษฐีสุพรรณให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
ร้อยห้าสิบบาทนะคะกัดสีชมพูสวยๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้พรายจันทร์นะคะ
พายจัน จ้ะ
ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ค่ะ
พายจันร้อยห้าสิบบาท
พรายจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า
แล้วทศกัณฐ์แล้วหนู
ทศกัณฐ์วันนี้มีต้นเดียวนะเดี๋ยวต้นเดียวหนูอะหนูให้หนึ่งร้อยบาท
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทอ่ะ
ค่ะ ต่อกันที่เจ้าพญานาหมื่น
จ้ะ
เจ้าพระยานาหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมวมีสองกระถาง
จ้ะ อืมสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมเจ้าพญานาหมื่นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองค่ะ
ศิราหุ้มทอง
จ้ะ
ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนะคะ
เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
ร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
นี่นะคะโอ้ยตัวนี้สวยจังเลยหนู
ศิลาหุ้มทองนะคะ อันนี้องค์หญิงอนัญญา เหลือกระถางเดียว
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทชมพูทวีป
จ้ะ ชมพูทวีปไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ไซส์นี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะ หนูขอสองร้อยบาท
จ้ะตัวนี้สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะต่อไปจ้ะ
ค่ะ อืม อ่าที่เรียกว่าอะไรนะ
อะไรเอ่ยหนุมานออกศึกหรืออะไร
ใช่ค่ะพี่แมวไอ้กุมภกัน
กุมภกัน
กุมภกันแต่เป็นฟอร์มฟอร์มสวย
จ้ะ
กุมภกันนะคะ
จ้ะ
หนูให้กระถางละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะกุมภกัน
ต่อไปเป็นม้าแก้วไหมข้างใน
ค่ะมาแก้ว
จ้ะ
มาแก้วนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะวันนี้
หนึ่งร้อยบาทนะ
ให้หนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้
วาสุกรี
จ้ะ
วาสุกรีก็หนึ่งร้อยบาทค่ะมีสองกระถางจ้ะพี่แมว
จ้ะ
นี้จังหวัดกระบี่จ้ะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน
จังหวัดกระบี่จะเป็นบอนใบกลมสวยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
ค่ะมีสามกระถาง
อ้าวยังเหลือสุขีบจัดทับสองต้นจ้า
สุครีบจัดทับ สุครีบจัดทับ
กัดสีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ให้ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
มีสองกระถาง
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะสวยๆแบบนี้นะ
จ้า ค่ะ
ถ้าสีเต็มเขาจะสวยมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะมีสองกระถางนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อ่ารวยล้นฟ้าค่ะพี่แมววันนี้ก็เซลล์เหมือนกันนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ให้ที่หนึ่งร้อยบาททุกกระถางเลยรวยล้นฟ้านะคะ
อืมเป็นรวยล้นฟ้ากระดูกขาวหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
ใช่
โอ้โหท่านผู้ชม
ให้วันนี้ให้หนึ่งร้อยบาท
จะพอไหมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นเรียกว่า อะไรนะพี่แมวนิลทรัพย์
อืม จ้ะ
นิลทรัพย์หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอ่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ เห็นไอ้บันดาลทรัพย์
จ้ะบันดาลทรัพย์จ้ะ
นะคะบันดาลทรัพย์หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะ
บันดาลทรัพย์ สุดปรารถนา
อืมเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ สุดปรารถนาหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะไซส์โตนะคะ
จ้ายอดมงกุฎจ้ะ
ค่ะ อ่ายอดมงกุฎยอดมงกุฎหนู
มีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
ให้ อ่าหนูให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากัน
ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะจ๊ะ
ค่ะ
ต่อมาด้านนี้เป็นสุนทรภู่นะคะ เอฟ ซีเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ สุนทรภู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่แมว
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ อ่าม่วงจรัสกุล
ม่วงจรัส จ้ะ
มีแค่สองนะคะ
จ้ะ
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะด้านนี้สมบัติสยามลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมเท่าไหร่เอ่ย
สมบัติสยามรุ่นป้ายวันนี้ให้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้หนุมานคลองเมืองค่ะ
จ้ะ
ไซส์น่ารักดีเนาะพี่แมว
จ้ะ อืม
<laughs> ไซส์นี้ให้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะหนุมานคลองเมืองจ้ะต้นนี้จ้ะ
มีกระถางเดียวนะคะ จ้ะ อืม อันนี้เป็นเป็นตับจังหวัดเอ้ยตับเดือนค่ะพี่แมวอ่าของของพอดีของลูกสาวเนาะเลยซื้อมาเผื่อ
จ้ะ จ้ะตับเดือนจ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี
อืม
เดือนมีนาคม
จ้ะ
ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเดือนเกิดนะคะเป็นเดือนมีนาคม
จ้ะ อืมต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้ณเมืองนนท์
นางเมืองนนท์ จ้ะ
ณเมืองนนท์ลุ้นใช่ไหมคะพี่แมวจ้ะก็หนูก็ให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะวันนี้
จ้ะ หนึ่งร้อยบาทต้นนี้ล่ะ
ค่ะ อันนั้นเป็นลูกไม้พันท้ายนรสิงห์
จ้ะ
ลูกไม้พันท้ายวันนี้ก็ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
มาต้นนี้จ้ะต้นนี้เป็นต้นแม่
ใช่ ต้นนี้เอามาให้อ่า
เอฟ ซี ดูเนาะว่าเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ โตมาเขาจะสวยมาก
ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ เทพนรสิงห์ค่ะพี่แมว
จ้ะ นี่นะคะต้นแบบนี้ขายนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขายนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขายแล้วเขาจะกัดสีเหมือนต้นแม่เลยนะคะ เอฟ ซี สีมาแล้วนะมีสามกระถางค่ะกระถางละเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ เทพนรสิงห์นะคะ
จ้ะ
อ่าไซส์นี้
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
จ้ะสองร้อยห้าสิบแล้วไซส์นี้นะคะ
ก็สองร้อยห้าสิบเท่ากันเนาะ
สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมเทพนรสิงห์นะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ต้นแม่
นี่ต้นแม่นะอืมสวยค่ะ
นะคะ สวยมาก แล้วก็เป็นแข้งเป็นอะไรอย่างนี้นะคะพี่
จะมีกาบนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อ่าเทพดาราค่ะพี่แมวเทพดาราไซส์โตๆเลยพี่แมว
จ้ะ อืมไซส์สวยๆเลยเท่าไหร่เอ่ย
นั่นน่ะ ค่ะ สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
มีกระถางเดียว
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ พาดบางแก้ว
จ้ะ
ไซส์ใหญ่
จ้ะ
ไซส์ใหญ่สามร้อยค่ะพี่แมวมีสองกระถาง
สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมอ่ะต้นนี้จ้ะ
ค่ะ อันนี้เทพโสธร
จ้ะ
อะไรนะเขาเรียกแผลง
จ้ะ
ค่ะร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
จ้า
อันนี้เหลืองอะไร
<laughs> เหลืองสะดูดีนะคะ
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
มี มีสองกระถางกระถางละหนึ่งร้อยจ้า
จ้ะเหลืองสะดุดีนะคะ
อ่าค่ะพี่แมว
ต่อมาเหลือง
เหลืองทวีวัฒนานะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ
จ้ะ นี่นะคะเหลืองทวีวัฒนานะ
จ้า
ด้านนี้ล่ะ
เหลืองวันชนะค่ะ
เหลืองวัชนะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ทุกกระถาง
ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ อันนี้ธาตุบางแก้วแผลงค่ะพี่
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
จ้า
ต้นนี้
ต้นนั้นเป็นลูกไม้อ่าลูกไม้ผสมของ พี่วันสาคร
จ้ะ
นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
ท่านผู้ชมค่ะด้านนี้เป็นวิมลสาครเขาแผงนะคะท่านผู้ชมสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
วิมลสาครแผงก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
จ้า จ้าพี่แมว
สวยๆเลยต้นนี้จ้ะ
ต้นนั้นเป็นสีลำพูน
จ้ะ
สีลำพูนก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
นะคะค่ะ
นี่ค่ะ
อ่านางฟ้าเจ็ดสิบบาทค่ะพี่แมว
นางฟ้าเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
เนี่ยต้นนี้เป็นวิมลสาครนะคะท่านผู้ชมที่ว่าสีเขาจะกัดสีแบบนี้นะคะอันนี้คือเขาแผงมา
ใช่ค่ะ อือฮึ
นี่นะคะแผงมาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะแต่ใบเขาก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเพียงแผงแต่ว่าแผงมาเนี่ยคือกลัวสีจะไม่เหมือนกันนะคะนี่นะคะนี่นะแต่พี่แมวคิดว่าบอนหน้านี้เขา
อือฮึ
คือเขาเล่นสีไปทั่วเลยนะถึงมันจะสวยสวยแตกต่างกันไปนะคะค่ะ
อืม
วิมลสาครต้นต้นนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าวิมลสาครวันนี้เซลไปหมดเลยพี่หนึ่งร้อยบาทเลย
หนึ่งร้อยบาทเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะอันนี้มิ่งมงคล
อันนี้ นี่มีมีคนเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
ต่อมาด้านนี้ค่ะศิลาหุ้มทอง
อันนี้เป็นสีลายหุ้มทองแผงค่ะพี่แมว
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ วันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองต้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมีสองต้นนะจ๊ะ
นี่นะคะ
จ้ะ
ต่อมาด้านนี้จ้ะ
อันนี้เขาสมิง
จ้ะ
อ่ะเขาสมิงหนึ่งร้อยบาท
จ้ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะด้านนี้จ้ะ
ค่ะมีสองกระถาง อ่าพญาพันวัง
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ค่ะอันนี้อันนี้แล้วหนู
จ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่
จ้ะ
ลูกไม้ไก่นะจ๊ะไว้แข็งแล้วแข็งแรงมากเลย
สวยนะ อืม อืมเท่าไหร่เอ่ย
ใครไว้ใครได้นะหนึ่งร้อย
จะมีต้นเดียวเนาะ
หนูให้ร้อยเดียวใช่
ต้นนี้ล่ะ
คุ้มทรัพย์แดง
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ขุมทรัพย์แดงนะคะหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่า
จ้ะ
เจ็ดสิบบาทจ้ะพี่
เจ็ดสิบบาท
จ้ะ มนต์สวรรค์
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อ่าก็ลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาท
จ้ะ
ค่ะ เดือนเมษา
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
จ้ะ
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นความสวย
อืมอืม
ลูกไม้ เอ้ยไม่ใช่ลูกไม้มันมันแผงมาจากวันเก่าอีกทีนึงนะคะ
จ้ะ
อ่า อันกรนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแล้วตัวนี้ล่ะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้พระนารายณ์
จ้ะ
พระนารายณ์หนึ่งร้อยบาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะโอ้โหวันนี้พี่นกน้อย
จ้ะ
ขายบอนสีสวยมากนะคะท่านผู้ชมโอ้ราคาน่ารักนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเบอร์โทรเบอร์นี้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยวันนี้นะคะขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้โหวันนี้สวยมากท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ
จ้ะ
เลยค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมโทรช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ เอฟ ซี บอกต่อนะคะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายในช่อง YouTube ป้าแมวหลากหลายท่านนะคะโอ้โหแล้วมีบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นก
ค่ะ
วันนั้นพี่พันทิพย์ฝากขอบคุณ เอฟ ซี มาทุกท่านเลยนะ ช่วยซื้อของแกหมดตู้เลยอ่ะโอ
หมดทุกบ้านแล้วบ้านน้องน้อยหมดไหมคะ
้ แล้ววันนี้ วันนี้บ้านพี่นกน้อยก็ต้องหมดสิเนาะเออ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แมว
ขอขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า
ค่ะ